สวัสดีชาวแฟนดอม MILGRAM ทั้งหลาย ผมย่าดอกขาว และกลับมาอยู่กับคลิปวิเคราะห์ เอ็ม วี MILGRAM อีกครั้ง ในครั้งนี้จะเป็นคราวของเด็กสาวที่ภายนอกนั้นดูอ่อนต่อโลก แต่เบื้องลึกแล้วเธอจะเป็นแบบนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอ เหมือนอย่างที่เคย ก่อนจะไปฟังผมวิเคราะห์ เอ็ม วี สิ่งที่ผมกำลังจะพูดออกมาต่อจากนี้เป็นเพียงสิ่งที่ผมหาข้อมูลมาเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีการยืนยันความถูกต้องจากที่ไหนทั้งสิ้น และคนที่ผมจะนำ เอ็ม วี มาวิเคราะห์ในตอนนี้ คือเด็กสาวผู้มาพร้อมกับลูกโป่งสีชมพูและบทเพลงสุดน่ารัก คาชิวากิ ไม่สิ คาชิกิ เอ่อ แล้วนั่นใช่ชื่อจริงไหมนะ เอาเป็นว่า เอ็ม วี Umbilical ของนักโทษหมายเลข ศูนย์ศูนย์สอง ยูโนะ
แค่คิดว่าอบอุ่นจังเลยนะ จะมีเพียงสองเราฉันรู้สึกว่าวนข้างในใจ มันทำให้ความรักต่อสองลิงเข้ากัน อยู่เพียงแค่ลำพังคนนั้นก็ค่อยๆเลือนลางหายไป เรามาเรียนรู้ความอ่อนโยนด้วยกันนะ มันคงไม่ดีใช่ไหม อย่างนั้นห้ามพูดออกมา
เมื่อเริ่มต้น เราจะได้เห็นตัวของยูโนะนั่งอยู่บนบันไดวนสีฟ้า และกำลังถือลูกโป่งสีชมพู ซึ่งสีชมพูนั้นเป็นตัวแทนของยูโนะอยู่แล้ว แต่บันไดวนและลูกโป่งล่ะ พวกมันนั้นจะสื่อถึงอะไร ฉากต่อมาพวกเราจะได้เห็นตัวยูโนะอยู่บนรถไฟ พร้อมกับเห็นว่าเธอนั้นกำลังเล่นมือถือด้วยใบหน้าเหนื่อยหน่าย แต่สิ่งที่น่าสนใจในฉากนี้คือเนื้อเพลง ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่มันทำให้ฉันรู้สึกหัวเสีย ทั้งหมดมันเป็นเพราะเธอ นี่คือเนื้อเพลงที่ผมคิดว่าน่าสนใจในฉากนี้ ในระหว่างที่เนื้อเพลงนี้กำลังเล่นอยู่ ตัวยูโนะก็ทำตัวน่าสงสัย ราวกับว่าเธอนั้นปกปิดความลับบางอย่างเอาไว้อยู่ หลังจากนั้นยูโนะก็ได้รับข้อความจากใครบางคนที่ทำให้ท่าทีเบื่อหน่ายของเธอนั้นหายไป ตรงนี้มีจุดสังเกตคือรอยยิ้มของยูโนะในฉากนี้นั้นดูไม่เป็นธรรมชาติ ราวกับว่าเธอกำลังฝืนยิ้มอยู่ ภาพหลังจากนี้เราจะได้เห็นยูโนะในหลากหลายสไตล์ กำลังเที่ยวเล่นกับใครบางคนอยู่ จุดสังเกตในฉากนี้คือสถานที่ทั้งหมดที่ยูโนะเที่ยวนั้นดูเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาด โดยถ้าเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นภายในที่เดียวกันและวันเดียวกัน ทำไมตัวของยูโนะต้องเปลี่ยนสไตล์ของตัวเองขนาดนั้นล่ะ หลังจากนั้นพวกเราจะเห็นลูกโป่งที่มีลูกโป่งอันเล็กวางเอาไว้ด้านใน และมือของยูโนะที่กำลังบีบลูกโป่งลูกนั้นเต็มแรง ราวกับว่าเธอนั้นรังเกียจมัน แต่ไม่นานพวกเราก็จะได้เห็นยูโนะกับบันไดวนนั่นอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้จะบวกรวมไปด้วยตัวของยูโนะกับสไตล์ที่หลากหลายเช่นเดิม จนเมื่อขึ้นไปถึงจุดหนึ่ง ที่ปรากฏบันไดวนอีกตัววางอยู่ข้างบันไดที่ยูโนะนั้นยืนอยู่ พร้อมทั้งตัวยูโนะที่ร้องเรียกบันไดวนตัวนั้น เธอชอบผู้หญิงแบบไหนกันนะ ฉันอยากจะเป็นผู้หญิงแบบนั้น แต่บางทีมันอาจจะยากเกินไป นั่นเป็นเนื้อเพลงในฉากที่พวกเราจะได้เห็นตัวของยูโนะนอนอยู่บนเตียง พร้อมกับพิมพ์แชทมือถือกับใครบางคนอยู่ และหากเราสังเกตดูดีๆ เหมือนว่าเธอจะไม่ได้คุยอยู่กับคนเพียงแค่คนเดียวด้วย หลังจากนั้นภาพของยูโนะในหลากสไตล์ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เหมือนว่าเธอจะไปเที่ยวในสถานที่ที่แตกต่างกันด้วย แต่ก็นั่นแหละ การไปเที่ยวกับคนคนเดียวต้องเปลี่ยนสไตล์รวมถึงสถานที่จะต้องแตกต่างกันขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ลูกโป่งปริศนาปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับยูโนะที่บีบมันแรงมากขึ้น แต่ก็ผ่านไปไม่นานนัก พวกเราก็ได้เห็นตัวยูโนะพร้อมกับบันไดวนอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ที่ด้านข้างกลับมีบันไดวนอีกอันที่มีสิ่งของปริศนาวางอยู่ตรงข้าม ยกเว้นเสียแต่ตัวยูโนะที่ทำหน้าเศร้าในชุดเดรสสีฟ้าที่จะไม่มีของวางอยู่ตรงข้าม ทำมันไปซะแล้วล่ะ ถูกจับได้แล้ว เนื้อเพลงที่ร้องในระหว่างที่บันไดวนสองตัวกำลังเคลื่อนที่เข้าหากันอย่างช้าๆ ก่อนที่สุดท้ายมันจะรวมกัน และเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น ลูกโป่งที่ยูโนะกำลังบีบก็แตกออก แต่ดูเหมือนท่าทีของเธอจะดูตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และถ้าหากเธอต้องการจะทำลายลูกโป่งนั้นจริงๆ มือของเธอมันต้องเข้ามารวมกันสิ แต่นี่มันเหมือนกับลูกโป่งนั้นระเบิดออกมาเองเสียมากกว่า หลังจากนั้นพวกเราก็จะได้เห็นตัวยูโนะพร้อมกับบันไดวน แต่ในครั้งนี้มีสิ่งที่แตกต่างออกไป คือตัวของเธอนั้นอยู่ในชุดนักเรียน และกำลังถือลูกโป่งสีชมพูที่มีลูกโป่งอันเล็กวางอยู่ด้านใน ก่อนที่พวกเราจะได้เห็นว่าเธอนั้นก้าวบันไดพลาด พร้อมกับตกลงมา แต่ที่พื้นหลังพวกเราจะได้เห็นว่าบันไดวนสีฟ้านั้นค่อยๆพังทลายลงไปอย่างช้าๆ ก่อนที่ตัวยูโนะจะลงมาจอดที่พื้นอย่างปลอดภัย ด้วยการจับไปยังลูกโป่งสีชมพูที่ภายในนั้นว่างเปล่า ฉากสุดท้ายคือตัวของยูโนะที่หันไปมองเหล่าบันไดสีฟ้าตรงหน้า พร้อมกับทำตัวสดใสร่าเริง ราวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นมันไม่เคยเกิดขึ้น หลังจากที่ฟังผมเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน เอ็ม วี ไปแล้ว หลายๆคนคงมีข้อสงสัยอยู่เยอะเลย เพราะงั้นผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะ สิ่งที่เกิดขึ้นภายใน เอ็ม วี Umbilical ตัว เอ็ม วี จะเล่าเรื่องราวของยูโนะ เด็กสาวที่กำลังทำงานสีเทาอย่างแฟนเช่า หรือหนักหน่อยก็อาจจะเป็นเด็กเอ็น โดยดูจากการที่ตัวยูโนะนั้นใส่ชุดที่หลากหลายในแต่ละครั้งที่ไปเที่ยว รวมถึงเนื้อเพลงที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครบางคน และหน้าต่างแชทของเธอที่กำลังพูดคุยกับคนหลากหลาย ทำให้ผมคิดว่าตัวยูโนะคงจะทำงานแบบนั้นอยู่ เรื่องราวดำเนินไปเรื่อยๆ จนเธอรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับตัวเอง จนได้รู้ว่าตัวเธอนั้นท้องอยู่ สิ่งที่ทำให้ผมคิดว่าเธอนั้นท้อง เพราะเนื้อเพลงที่กล่าวถึงใครอีกคนในตอนต้น ผนวกกับบันไดวนสีฟ้าที่เป็นตัวแทนของยูโนะ และบันไดอีกฝั่งที่มีตัวแทนของผู้ชายวางเอาไว้อยู่ ซึ่งการที่บันไดสองตัวนั้นรวมกัน จะสื่อถึงการรวมกันของเพศชายและเพศหญิง ซึ่งมันก็คือการปฏิสนธินั่นเองครับ และถ้าหากพวกเราฟังดีๆ ในระหว่างที่บันไดสองตัวนี้กำลังมารวมกัน พวกเราจะได้ยินเสียงครางเบาๆของตัวยูโนะด้วย ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่ามันหมายถึงอะไร เมื่อรู้ว่าตัวเองท้อง ยูโนะก็พยายามจะหาทางแก้ไขจนสุดท้ายมันก็สำเร็จ หลังจากนั้นเธอก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างที่เป็นราวกับไม่เคยเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาก่อน บันไดวนสีฟ้าและลูกโป่ง ทั้งสองสิ่งนี้คือสิ่งที่โผล่มาภายใน เอ็ม วี มากที่สุด และหลายคนคงจะสงสัยว่าพวกมันนั้นจะสื่อถึงอะไรกันแน่ โดยผมจะเริ่มจากบันไดวนสีฟ้ากันก่อน ตัวบันไดวนสีฟ้านั้น ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันก็คือ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ครับ หลักฐานที่จะบอกแบบนั้น เพราะในช่วงที่ตัว เอ็ม วี แสดงตัวบันไดนี้ขึ้นมา พวกเราจะได้เห็นยูโนะรวมถึงสิ่งที่แสดงว่าเป็นผู้ชายกำลังยืนอยู่บนบันได และการที่ตัวบันไดของทั้งสองเข้ามารวมกัน จะสื่อถึงการที่ ดี เอ็น เอ ของคนสองคนนั้นรวมกันเหมือนกับการปฏิสนธินั่นเอง ส่วนลูกโป่งนั้นผมคิดได้สองแบบ แบบแรกคือมันจะสื่อถึงถุงตั้งครรภ์ของตัวยูโนะเองครับ เพราะจะมีฉากที่จะทำให้เราเห็นลูกโป่งเล็กๆที่ซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งสิ่งเหล่านั้นใช้แทนอวัยวะนั่นเอง โดยส่วนที่ชัดเจนที่สุดคงจะเป็นหัวใจสีแดง หรือลูกกลมสีชมพูอ่อนอาจจะเป็นสมอง และการที่ลูกโป่งแตกนั้นอาจจะหมายถึงการที่ลูกของยูโนะถูกทำลาย หรือถูกสังหารไปนั่นเองครับ ส่วนแบบที่สอง ลูกโป่งนั้นคือตัวอสุจิของเพศชายครับ ซึ่งผมคิดว่าอย่างหลังนั้นอาจจะมีส่วนที่เป็นไปได้มากกว่า เพราะพวกเราจะได้เห็นว่าที่พื้นหลังของ เอ็ม วี จะมีลูกโป่งสีขาวบินขึ้นราวกับการเคลื่อนตัวของอสุจิ และการระเบิดออกของลูกโป่งนั้นอาจจะหมายถึงการเกิด ยูโนะฆ่าใครไป หลังจากที่ฟังผมวิเคราะห์ไปแล้ว ทุกคนคงจะพอเดาได้ว่าสิ่งที่ยูโนะสังหารไปคือลูกในท้องของเธอนั่นเอง เพราะงั้นสิ่งที่เราควรจะหากันต่อคือวิธีการฆ่าต่างหาก ซึ่งจากสิ่งที่คิดในตอนนี้ ผมคิดว่าสิ่งที่ยูโนะทำนั้นคือการทำแท้ง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของแม่ที่ไม่พร้อม หลักฐานคือการที่บันไดวนที่ถูกรวมกันที่เบื้องหลังของยูโนะนั้นถูกทำลาย แถมตัวยูโนะก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรมากมายนักหลังจากการทำแบบนี้ แต่ถ้าหากสิ่งที่ยูโนะทำไม่ใช่การทำแท้งล่ะ ในฉากหนึ่งของ เอ็ม วี พวกเราจะได้เห็นมุมมองของบางอย่างที่ค่อยๆตกลงมาจากที่สูง ก่อนที่ลูกโป่งสีชมพูที่ยูโนะถือจะระเบิดออก ตามที่ผมวิเคราะห์เอาไว้ว่าการระเบิดของลูกโป่งนั้นมีอยู่สองอย่าง คือการเกิด ไม่ก็ตาย และถ้าหากลูกของยูโนะนั้นตายหลังจากการตกจากที่สูงล่ะ หลักฐานที่จะช่วยเสริมในจุดนี้จะอยู่ใน เอ็ม วี Undercover ของผู้คุมหมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์ S โดยจะเป็นฉากหนึ่งที่มีเด็กสาวคล้ายยูโนะกำลังยืนอยู่บนราวบันไดที่ดูจะเป็นตึกสูง โดย S นั้นกล่าวว่า ภาพเหล่านี้จะเป็นเวลาที่การฆาตกรรมนั้นเกิดขึ้น และถ้าหากเรารวมกับข้อมูลทั้งหมดที่มี ทำให้ผมนั้นสรุปได้ว่า สิ่งที่ยูโนะทำนั้นอาจจะไม่ใช่การแท้งลูกของเธอ แต่เป็นการที่เธอสังหารลูกของตัวเองด้วยการโยนลงมาจากตึกสูง และนั่นคือข้อมูลทั้งหมดที่ผมคิดวิเคราะห์ขึ้นมาได้ อาจจะมีบางส่วนที่ผมตกหล่นไป เช่นสีของลูกโป่ง หรือเหล่ากล่องของขวัญทั้งหลาย ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่ผมเพิ่งจะทราบไป คือทางเว็บไซต์ต้นทางของ MILGRAM ได้มีผลประกาศออกมาแล้วว่าเหล่า เอ็ม วี ในซีซั่นที่หนึ่งนั้น คนเหล่านั้นได้รับผลแบบไหน และตัวของฮารุกะในคลิปที่แล้วได้ผลลัพธ์คือบริสุทธิ์ ส่วนตัวยูโนะก็ได้บริสุทธิ์เช่นกันครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณกลุ่ม Facebook MILGRAM Thailand สำหรับข้อมูลต่างๆ และขอขอบคุณเสียงพากย์ไทยเพราะๆจากช่อง เอ เค โฟร์ Project ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดปุ่มไลค์และติดตามเอาไว้ ส่วนวิดีโอตัวต่อไปถ้าทำเสร็จผมจะรีบลงทันทีเลย จะเป็นใครก็ฝากติดตามด้วยนะครับ